สุดครับพี่น้อง ปอด ทางเทื่องก็จะเป็น ไฟนั่งเลี่ยงนะครับขึ้นไปทางเทื่องพุ่นนะครับ โอเคครับพี่น้องจัดไปครับ ลุ้นกันต่อผม ของพี่น้อง นี่ก็ต้องจากลาพี่น้องไปได้เพียงเท่านี้นะครับผมกับภาพบรรยากาศที่หาซื้อว่าใดครับพี่น้องครับแต่ว่าได้ออกมาสัมผัสจริงครับใต้สะพานนางเลงครับผม มาครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมนะครับมื้อนี้ก็ มา หา ตกปลาแม่น้ำอีกแล้วพี่น้องนะครับนะจะกี่ไปไหมใดครับพี่น้อง <laughs> มา หาตกปลาแม่น้ำนะครับผมนะก็เตรียมอุปกรณ์เนี่ยกำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับพี่น้องเพิ่งมาหอดนะเพิ่งกลางหุ่มนะครับหอนครับมื้อนี้ พระอาทิตย์ครับผม สภาพบรรยากาศไม้ครับพี่น้องครับนี่ครับ ก็เป็นไม้เก่านะครับที่ว่าผมมาตกนะแต่ว่าไม้ตรงนี้ผมตกอยู่ ไม้เก่านะครับผมไม้ที่ผมตกอยู่ตรงพูนนะครับนะมัน มีหนามันตกอยู่นะครับผม ก็เลยย่างครับมาข้างในพี่ครับ นี่ครับพี่น้องโอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยว มาลุ้นกันครับว่ามันจะมีผลงานให้พี่น้องได้รับชมหรือเปล่านะครับผม จัดไปครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์นะครับผมไปลุยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมาผมมาขอผมนะโทนี่คือเราครับคลิปนี้ไม่มีอย่างไรพาพี่น้องมาออกไม้แม่น้ำครับมาหาตกปลา ก็มากนะครับผมหาตกปลาหน่อยนะครับไปทอดกินนะครับผมนะ ก็ สำหรับเหยื่อนะครับพี่น้องนี่ครับเขียวๆแบบนี้ครับพี่น้องครับนะก็เป็นหัวเหยื่อตัวเดิมเลยนะครับที่ผมเฮ็ดไว้ที่ว่าเฮ็ด เอามาล่องจากคลิปที่แล้วมันนี้ก็มาไม้เก่านะพี่น้องนะ หมายที่ว่าผมมาตกปลาไปล่าสุดนะพี่น้องแต่ว่ามองที่ผมตกมีน้ำมันตกอยู่นะครับมันนี้ครับ เลยใหญ่มาไหมขังเทิงนะยางมาขังเทิงนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์นะครับพี่น้องเตรียมอุปกรณ์แล้วล่ะว่าจะลงจาก3ขั้นก่อนนะพี่น้องมันนี้น้ำหนุนนะครับ น้ำมันหนุนนะครับปลามันจะบ่ค่อยกินนะครับพี่น้องน้ำหนุนนะครับ โอเค น้ำมันขึ้นนะพี่น้องนะครับ มาเดี๋ยว ลุยกันครับ ปั่นเลยพี่น้อง นี่ครับ เนื้อเขียวๆแบบนี้ครับไผ่เขียวนะครับ ผสมกับหัวเหยื่อนะครับพี่น้อง ถามหน้าเพิ่นมา 2-3 มื้อที่แล้วน้ำมันลงนะครับ มื้อนี้น้ำทะเลมันหนุนปลาบ่ค่อยกินนะพี่น้องแต่ว่า 2-3 มื้อที่แล้วน้าเพิ่นว่าเพิ่นตกอยู่หม่องที่ผมตกอยู่อ่ะโอ้ได้ไปหลายนะครับพี่น้อง ปลากระมังนะครับกินดีมาก ลงยังครับตอนนี้กับ10 โมงแล้วออกสายตลอดผมอะนะครับ บ่เคยเสาเขาบ่เคยทันดอกไม้มาได้ไหมเขาบ่ลงละถึงจะทันนะครับโอเคจัดไปครับผม โอ้พี่น้อง กระแง่งโค้อีกแล้วครับ โอ้พี่น้องตีลงไปกินเลยครับนี่ครับ นี่ครับกระแง่งไงครับพี่น้อง จัดไปครับผม มัน ตัวแรกกินเลยวะเดี๋ยวของพี่น้อง เอ้ยหลุดพี่น้อง โอ้ ครับตอนนี้นะครับ ลมยางแห้งเลยพี่น้องผมปิวครับ โอ้ พี่น้องเบิ้งเบ็ดผมนะไปขั้นเบ็ดบ่อยู่นิ่งพี่น้อง <laughs> โยกแป้งตลอด โอ้เบิ้งบ่รู้ปลากินได้ปลาบ่กินเทียโอ้โยกตลอดเวลาเลยไปขั้นเบ็ด เบิ้ง ลมมันแห้งครับพี่น้อง โอ้เสียงเลยวะ นี่ก็โยกตลอดเวลาไปคันเบ็ด มันโล่งนะพี่น้องเบิ่งแล้วมื้อนี้มันเป็นมื้อที่ว่าลมแห้งนะครับ โอ้ย เงียบนะพี่น้องนะ เอาพี่น้องครับตอนนี้ผมก็เก็บของนะครับผม ง่ายครับพี่น้อง ปลาบ่กินครับไม้นี้ หน้ามันตกอยู่นั่นก็บ่กินด้วยกันครับเงียบเพื่อกันครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะมาปล่อยปลาก่อนนะพี่น้อง ปลาสองตัวครับพี่น้องครับ ปลากระเงี้ยงครับเขาเอิ้นปลากระเงี้ยงทุ่งนะพี่น้องนะ ปล่อย ไปแล้วนี่ได้ปลามา ก็มาใต้สะพานนะครับผม มีหน้าคนยิ่งปลาอยู่ทางพูนนะครับพี่น้องต้องขออภัยนะครับใต้สะพานนางเลงนะครับพี่น้องนะพอลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่น้อง ผมขอถ่ายคลิปหน่อยผมทำ ไหนครับพี่น้องหน้าเพิ่นไปมุดยิ่งมานะครับโอ้โห ของแท้ครับผม นี่มุดยิ่งลุงผุนนะ มันจะเป็นกอไผ่นะครับผมเห็นหน้าเขาอุกักอุกักตั้งโดนแล้ว นี่ครับ มาแล้วครับ โอ้ กิโลนี่ประมาณกิโล ไซส์ประมาณกิโล
ประมาณ5 โล
ชัว สุดครับพี่น้อง ปอด มีเห็นตัวเห็นเยอะไหม
ขึ้นมาเป็นปลาเล็กปลาตะเพียน
เหรอ โอ้ ปอดใหญ่มากครับพี่น้องครับ กะ ง่ายมาเล่นไม้ แม่น้ำนะครับสายนางเลงนะครับพี่น้องนะ สีน้ำใสๆพี่น้องสีน้ำเขียวใสๆเลยครับผม หน้าเพิ่นมุดยิ่งปลาหัวได้กลับไปนะครับพี่น้องนะกะมาลุ้นกันพี่น้องว่าจะมีผลงานพี่น้องได้รับชมหรือเปล่านะครับนะ โอเคครับผมครับ <laughs> น้ำใสๆนะครับแต่ว่ามันมีปลาขึ้นอยู่นะพี่น้องนะเป็นส่วนมากเป็นพวกปลาชะโดพี่น้องนะเขายิ่งไปตกไงนะพี่น้องนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันมันยิ่งไอ้ ปลาชะโดไปแล้วนะก็คิดว่าปลาหน่อยมันอาจจะเขาเบ็ดนะพี่น้องนะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะ หมานว่าคลิปนี้มีโตมีแต่พี่น้องรับชมหรือเปล่านะสำหรับไม้นี้นะครับนะเป็นไม้ ที่ค่อนข้างสวยครับใส่สะพานนะครับขออภัยเสียง ของรถนะครับพี่น้องนะ ดูนะครับผมจัดไปครับ กำมังมาแล้วพี่น้องครับ ใส่สวยๆครับผม กำมังกำมัง มาแต้มพี่น้องครับกำมังใส่สวยๆครับผม จัดไปครับ มั่งเหรอพี่น้อง จัดไปครับ พี่น้อง มังใส่โบครับ จัดไปครับผม ไม่ตัวพี่น้องครับ ปลาพุ่มครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาพุ่มครับผม จัดไปครับ ถือของพี่น้อง โอ้ยนึกว่าปลาใหญ่พี่น้องยี่สกน้อยครับพี่น้องครับ โอ้โหกดขั้นเออเลยครับ จัดไปครับผม นี่มีทอขวางนะ ตีเลยทอไปเลยก็ได้ครับเวลาเฮาหมุนมาเฮาก็เอาปลามันก็จะเกยทอขามานะพี่น้อง น้ำไหลเอื่อยๆนะพี่น้องนะตรงนี้ ถ้าว่าเศร้าๆอย่างนี้น่าจะกินดีครับพี่น้องผมว่านะ เพราะว่า ผมมาหอนนี่ก็เกือบบ่ายโมงนะครับพี่น้อง เธอจะเตรียมอุปกรณ์อีกอย่างอีกก็รอเกือบบ่ายสองแล้วครับ แต่น้ำมันใสนะพี่น้องเบิ่งน้ำใสๆเลยนะครับเบิ่ง เพิ่นว่าเพิ่นมุดน้ำยิงปลานี่มองเห็นทางใต้ใสเลยนะครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับน้ำมันสิไหลๆนะครับ นี่ครับพี่น้องสภาพไม้ ทางเทิงก็จะเป็น ฝายนางเลงนะครับขึ้นไปทางเทิงบุญนะครับ โอเคครับพี่น้องจัดไปครับ ลุ้นกันต่อผม อีสกพี่น้อง อีสกพี่น้องอีสก อีสกอีกแล้วครับ จัดไปครับผม <laughs> อุ้ยอีสกเขาวะ ข้างนี้ไม่ได้ตีเลย ครับพี่น้องครับคลิปนี้นะครับก็ถึงจุดสิ้นสุดของมือแล้วพี่น้องครับตอนนี้ หาโมงกว่ามืดแล้วพี่น้องมืดไว้นะครับตอนนี้ครับต้องมาปิดคลิปก่อนนะพี่น้องนะเดี๋ยวผมจะอยู่ต่ออีกสักพักนึงครับผลงานก็ พอได้อยู่ครับผมเครื่องมือนะพี่น้องนะครับ ถือว่ายอดนะครับผมเห็นปากกาตัวใหญ่นี่ หน้าเพิ่นไห้มานะครับพี่น้องนะหน้าเพิ่นที่มายิ่งปลานะครับที่ว่าเพิ่นมีปากกามานะเพิ่นเรียกไห้ผมนะพี่น้องนะโอเคนะครับคลิปนี้ก็ต้องจากลาพี่น้องไปได้เพียงเท่านี้นะครับผมกับภาพบรรยากาศที่หาซื้อว่าใดครับพี่น้องครับแต่ว่าได้ออกมาสัมผัสเองครับ ใต้สะพานนางเลงครับผม จัดไปครับพี่น้อง คลิปนี้ต้องจากลาไปก่อนครับผม นี่ครับ ตรวจเอาออก เฮ้ย ตัว รถครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ยินดีครับตอนแรกครับพี่น้องครับโอเคครับผมคลิปนี้จากลาไปก่อนนะครับผมนี่ครับผลงาน พอได้กินครับพี่น้องพอได้ ถอดครับผมตัดไปครับ สวัสดีครับ